สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจ HomeHousing นะครับผมพามาดูที่ดาดฟ้าของบ้านลูกค้านะครับ อันนี้เป็นอาคารพาณิชย์4ชั้นเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ อาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับเขาเคยได้ทำงานกันซึมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับงานกันซึมของลูกค้าเดิมเสื่อมสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีอาการนะครับมีอาการน้ำรั่วซึมลงไปข้างล่างนะภายในตัวอาคารนะครับ ก็เลยลูกค้าให้มาดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีการทำกันซึมใหม่ให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่ก็กว้างขนาดนี้เลยนะครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่าพื้นของลูกค้าเองนะครับ มันจะเป็นแอ่ง แบบนี้นะครับ การเป็นแอ่งแบบนี้มันทำให้เกิดน้ำขังได้นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับแอ่งใหม่ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูครับ เนื้อกันซึมเดิม ของลูกค้า ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นแบบเป็นเนื้อใยแก้วแบบนี้นะครับ ด้วยความที่เป็นเนื้อใยแก้วแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะทำกันซึมใหม่เนี่ยต้องลอกออกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวงานกันซึมเดิมของลูกค้าเนี่ยเราก็จะลอกออกใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะปรับแอ่งให้กับท่านลูกค้า นะครับ แล้วก็ตามรอยที่เป็นรอยร้าวนะครับ รอยร้าวตามมุมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวซีแลนต์เนี่ย นะครับ อุดให้หมดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีน้ำเนี่ยหลุดลอดไหลลงไปนะครับ แล้วเราจะตามด้วยกันซึม2รอบให้กับท่านลูกค้านะครับ แล้วก็เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับจบงานกันซึมดาดฟ้านะครับ ไม่ให้เกิดปัญหาแบบ น้ำไหลลงข้างล่างอีกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ แทบทุกบ้านก็จะเจอปัญหานี้กันหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นปัญหาของทุกๆบ้านเลยในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับมีปัญหาเรื่องงานกันซึมนะครับ ก็สามารถเรียกใช้โจ HomeHousing ได้ครับ